กำลังจะเตรียมไปออกทริปอยู่ใช่ไหมครับเพื่อนๆ ผมว่าหลายคนเนี่ยสิ้นปีนี้เนี่ยคงมีทริปออกต่างประเทศแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะช่างภาพหลายๆคนนะครับที่ชอบถ่ายภาพ landscape หรือว่าชอบไปเที่ยวต่างประเทศนะครับแล้วเก็บภาพบรรยากาศมา วันนี้ผมมีตัวช่วยตัวหนึ่งซึ่งทำให้คุณเนี่ยสามารถทำงานได้สะดวกมากขึ้นในที่อากาศหนาวๆ นี่เลยครับที่อยู่ในมือผมคือถุงมือสำหรับช่างภาพโดยเฉพาะนะครับ ชื่อแบรนด์เขาคือ Vallerret ครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์จากประเทศ Norway นะครับ ซึ่งคนคิดค้นขึ้นมานะครับเป็นช่างภาพโดยตรงเลยครับ เขาเป็นช่างภาพที่ต้องทำงานผจญกับอากาศหนาวตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงออกแบบมาให้มีถุงมือสำหรับการทำงานสำหรับช่างภาพโดยเฉพาะเลย ตัวนี้ที่อยู่ในมือผมมันชื่อรุ่น Markhof Pro V สาม วันนี้ผมมาแนะนำให้ฟังกันอย่างละเอียดดีกว่า ซึ่งตัว Markhof Pro V สาม ตัวนี้รองรับอากาศหนาวได้ตั้งแต่ศูนย์องศาจนกระทั่งติดลบ สิบห้า องศานะครับ ผมมาไล่ให้ดูตั้งแต่ภายนอกดีกว่าครับเพื่อนๆ นี่นะครับภายนอกของเขาเนี่ยตัวนี้ผลิตจากตัวหนังแพะนะครับ เขาใช้หนังแพะเพราะว่ามันสามารถทนอากาศหนาวได้ดีนะครับ โดยเวลาที่เราอยู่ในที่ที่มันเย็นมากๆหนาวมากๆเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่แตก ซึ่งมันเป็นข้อดีของการใช้หนังแพะเข้ามาทดแทนเลยครับ เพราะมันมีความยืดหยุ่นมากกว่า แล้วก็มีความเหนียวมากกว่า แล้วก็ทนต่ออากาศหนาวได้ดีกว่า ส่วนชั้นกลางของถุงมือเขานะครับ มันจะผลิตจากตัว Thinsulate นะครับ เป็นตัวที่กันอากาศอุ่นจากในมือออกนะครับ แล้วก็กันอากาศหนาวจากข้างนอกเข้าไปในถุงมือนะครับ ส่วนภายในทำมาจากขนแกะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นมันจะทำให้มือเราอุ่นตลอดเวลาในขณะที่เรายังอยู่ในที่หนาวๆนะครับ จริงๆเพื่อนๆคงบอกว่าเอ้ยมันก็ไม่ต่างจากถุงมือทั่วไปไหม มันก็ออกแบบมาทำให้มือเราอุ่นอยู่แล้ว เดี๋ยวผมลองให้ดูดีกว่านะครับ ข้อแรกเลยครับ เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวตามที่ต่างๆ หรือเวลาเพื่อนๆต้องใช้ถุงมือในการจับกล้องหรือว่าจับเลนส์ต่างๆเนี่ยมันจะเกิดความไม่ถนัด เพราะว่าเราเนี่ยมีถุงมืออยู่ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงออกแบบเขาเรียกว่าระบบ Magnetic Finger Cap ออกมานะครับ โดยที่เราสามารถเปิด สอง นิ้วได้นะครับ ทั้งนิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งนะครับ โดยที่เราสามารถใช้ตรงนี้ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการจับกล้องนะครับ สัมผัสปุ่มการทำงานต่างๆ กดชัตเตอร์ ตั้งค่าต่างๆ มันจะทำให้เราสามารถทำงานและจับได้ถนัดมือ แถมสะดวกยิ่งขึ้นด้วยครับ ที่สำคัญตรงนี้ที่เขาบอกเป็น Magnetic เพราะว่าอะไรนี่เลยเพื่อนๆ เห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นปุ่มแม่เหล็กเพื่อที่เวลาเราถอดออกมาแล้วเนี่ย มันจะยังติดอยู่โดยที่ไม่ไม่เกะกะนะครับ ซึ่งตรงนี้มันช่วยในการทำงานมากๆ และที่สำคัญเพื่อนๆเห็นไหม นี่เลยครับ ที่ตรงฝ่ามือบางคนนะเข้าใจผิดคิดว่าถุงมือลอกหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ครับ จริงๆมันเป็นการออกแบบอย่างตั้งใจนะครับ ของคนที่เขาออกแบบ มันคือ non slip นะครับ มันคือตัวกันลื่นตัวหนึ่งนะครับ เขาเป็นลายของ landscape นะครับ ที่ประเทศ Norway นะครับ นี่เลยครับ เรายังเห็นรูปคนอยู่ตรงนี้เลย เห็นไหมเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆต้องถอดถุงมือออกบ่อยๆเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม พอถอดถุงมือมาปั๊บเนี่ย เราจะเจออากาศหนาวแบบทันทีทันใดนะครับ มันจะทำให้มือเราแตกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเช่นเดียวกัน ถุงมือเนี่ยเราสามารถใส่ไว้ได้ตลอดเวลา ในการรักษาอุณหภูมิให้กับมือของเรา แล้วอากาศภายนอกก็ไม่เข้าไปด้วย นอกจากนั้นเนี่ยลมก็ยังไม่เข้าเพราะว่าตัวนี้ครับที่เป็นด้านตรงข้อมือเนี่ยเขาเรียกว่า Jersey Cuff นะครับ ตัวนี้มันจะช่วยให้เราเนี่ยป้องกันอากาศเข้าไปจากด้านนี้นะครับ เราสามารถใส่ด้านนี้เข้าไป แล้วก็เอาตัวเสื้อกันหนาวเราเนี่ยคลุมทับอีกทีนึง มันจะป้องกันอากาศหนาวเข้าไป ตัวนี้ผมชอบมากๆ เพราะว่าอะไร ถุงมือของ Vallerret นะครับ เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ เขาจะออกแบบมาให้มีช่องเก็บนะเพื่อนๆ ซิปนี้นะครับคือช่องใส่ เอส ดี card Memory card ใส่ได้ หรือเราใส่กุญแจก็ได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยมันทำมาจากซิปกันน้ำด้วยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะเปียกนะครับ มันสามารถกันน้ำกันฝนหรือว่ากันหิมะต่างๆได้อยู่แล้วนะครับ แต่ที่สำคัญคือนี่เลยเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงก้องลงมานะครับ มันอยู่ในถุงนี้อยู่แล้ว มันอยู่ในช่องเก็บที่ว่าอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆหลายคนไม่รู้ คิดว่ามันคือโลโก้นะครับของตัวแบรนด์ Vallerret ถูกต้องเลยครับ มันคือโลโก้ของตัวแบรนด์ Vallerret นะครับ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่เข้าใจก็เลยไปตัดมันทิ้ง คิดว่าเป็นสายห้อยธรรมดาทั่วๆไปแล้วเกะกะ ผมบอกเลยนะว่าอันนี้สำคัญมากๆนะครับ นี่เลยครับ มันคือโลโก้ของตัวแบรนด์ Vallerret นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ มันคือกุญแจไขขาตั้งนะครับ เพื่อนๆไม่มีเวลาไปหาอุปกรณ์แน่นอน ดังนั้นตัวนี้ Vallerret เขาออกแบบมาให้โลโก้ของเขาเนี่ยครับสามารถเป็นตัว tripod key ได้ด้วยนะครับ หรือว่ากุญแจไขขาตั้งนั่นเองครับเพื่อนๆ โดยเจ้าช่องเก็บ Memory Card ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีด้วยกันทั้งสองด้านของถุงมือเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ มีด้วยกันสองด้าน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไม่มีที่เก็บเพียงพอนะครับ และที่สำคัญนี่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม มันจะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถเหน็บถุงมือเข้าไว้ด้วยกันแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีตัวติดไว้แบบนี้นะครับทำให้เราสามารถเก็บถุงมือไว้เป็นคู่ได้นะครับ ซึ่งเจ้ารุ่น Markhof Pro นะครับ ตัวเวอร์ชันสาม ตัวนี้นะครับ เขามีให้เลือกด้วยกันสองสีครับเพื่อนๆ อย่างที่ผมใส่อยู่เนี่ยคือสีดำนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยครับ เขาใช้ชื่อว่า Olive Green นะครับสำหรับสายลุยทั้งหลายนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมนะครับ Vallerret Photography Glove นะครับจาก Norway ตัวนี้เนี่ยถึงเป็นถุงมือที่ช่างภาพหลายคนต้องถามก่อนออกทริปทุกครั้งเลยครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ตัว Vallerret นะครับซึ่งเป็นรุ่น Markhof Pro ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ Camera Maker ครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับตัว Vallerret เนี้ยอย่างเป็นทางการประเทศไทยนะครับ ซึ่งถุงมือเนี้ยออกแบบโดยช่างภาพเพื่อช่างภาพโดยเฉพาะเลยครับ